ตอนนี้ก็ดิ้นแล้วนะครับนะ <laughs> เออปิดยังไงก็ไม่มิดนะครับ เอฟ ซี นะความผิดคนเรามันมีอยู่แล้วไงเออ ดิ้นดิ้นเพื่ออะไร ช่วงนี้ดิ้นเพื่อกลบเกลื่อนหรือเปล่านะครับ เออกลบเกลื่อน อ่าออกอาการนะครับดูลักษณะนี่ออกอาการเห็นเห็น ดิ้นยังไงก็ไม่รอดนะ เอฟ ซี นะครับบอกได้เลยนะว่าดิ้นยังไงไม่ระวังงู ตะขาบนะครับ อ๋องูตะขาบไม่มาหรอกนะครับแมวมีเยอะ <laughs> เออแมวมีเยอะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับพวกตะขาบพวกงูพวกอะไรพวกเนี้ยแต่ก่อนนี้ก็มีอยู่นะตอนนั้นน่ะ แต่พอมีแมวเนี่ยมันมันกำจัดหมดนะ อ่างูขนาดตัวเท่านิ้วโป้งเนี่ยมันมันก็กัดเลยเออมันกัดเลยนะครับมันไม่ปล่อยเลยนะ <coughs> มันไม่สนใจเลยล่ะนะมันไม่กลัวด้วย มันตบเออมันตบแล้วมันก็กัด หนูเหนอเนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่ก่อนนี้หนูมีนะ พอมีแมวมันก็ไม่มีหนูครับหนูเหนอจิ้งจกนี่มันไล่ตะปบหมดแหละเออแทบจะไม่มีเหลือมีบ้างแต่ก็น้อยลง จิ้งจงจิ้งจกนะครับ แมลงสาบอย่างเงี้ยนะไม่ไม่ค่อยเจอไม่เจอเลย อ่า ย่าติ๊กนะครับ ย่าติลานะครับสวัสดีครับผม คุณโอโต้นะครับสวัสดีครับผมก็ทักทายนะครับวันนี้ อ่ะมีอะไรนะครับเออ ตอนนี้ก็ อ่าดู ลักษณะดูท่าทางแล้วเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่านะครับ คุณอาการดานะครับสวัสดีครับผมนะครับทักทายกันก่อนเนาะ เออ วันนี้ก็เห็นหลายๆช่องก็ยังขึ้นไลฟ์อยู่บ้างก็มีนะ เอฟ ซี นะ ที่จำปาดงก็ไม่แน่ใจนะครับเอ่อ ว่าเขาขึ้นกันไลฟ์กันหรือเปล่านะส่วนมากก็เห็นจะไม่มีแต่ช่างใหญ่นะครับนะขึ้นกัน แล้วก็คนอื่นก็ไม่ค่อยเจอนะ ไม่ก็เห็นก็ส่วนมากก็ทำคลิปกันอย่างเดียวนะ เอฟ ซี นะ เลี้ยงแมวแมลงสาบ ไม่มีค่ะใช่ครับผมนะครับไม่ไม่ค่อยมี เออบอกได้เลยว่าถ้ามันมันมีอยู่เนี่ยมันตะปบหมดอ่ะ คุณเสมือนนะครับสวัสดีครับผม เออ มันไม่ให้เข้ามาในอาณาเขตมันได้อะ นี่เนี่ยครับสวัสดีครับผมแม้แต่นกน่ะมันยังขึ้นไปเอาได้เลย <laughs> เออนกอ่ะ นะถ้ามันหิวหิวขึ้นมาเนี่ยมันคงจะกระโดดขึ้นไปอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็ออกอาการแล้วนะครับ ไม่กินแมวแมวไม่กินหรอกแต่ว่ามันกัดเล่นเออมันกัดเพื่อเพื่อจะทำลายไงมันไม่กินหรอก แต่มันก็กัด แอดเห็นในซากจิ้งจงจิ้งจกเยอะแยะเลยนะกระจายไปหมดแล้วมันกัดทิ้งหมดอ่ะ มา มันคงกัดเล่นมันอ่ะ แต่มันไม่กินนะ ไม่เคยกินหรอก หนูเหนอเนี่ยไม่เหลือแล้วมันขย้ำตายหมดอ่ะ นี่นะครับชีวิตนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ ก็ยิ่ง ยิ่งใกล้วันเข้าไปทุกทีก็ยิ่งอาการก็ยิ่งออกมากยิ่งขึ้นนะ เอฟ ซี นะ <laughs> เอ่ออาการยิ่งออกมากยิ่งขึ้นนะเอ่อยิ่งเห็น แต่แต่คนที่นิ่งนะครับ นะ คนที่นิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับบอกได้เลยว่าไม่เห็นเขามีเลยตั้งแต่เริ่มนะครับ เอ่อเริ่มจนจบก็ยังไม่เห็น เขาจะมีอาการอะไรนะครับ ไม่ค่อยได้เข้าไปดู ทางนี้เท่าไหร่ใช่ไหม นะไปตามข่าวการเมืองอยู่จ้าใช่ไหมอ๋อครับ ข่าวการเมืองก็คุยนะก็พูดอยู่นะครับ เอออันไหนที่มันมีเรื่องด่วนเข้ามาเนี่ยก็จะพูด นะจะพูดจะคุยนะแต่ว่าถ้ามันไม่ด่วนเราก็ เราก็จะมาคุยฝั่งนี้นะครับ เพราะฝั่งนี้มันก็ใกล้เข้ามาแล้วไงใกล้ ใกล้ที่จะตัดสินแล้วนะครับ แต่ได้ข่าวมานะครับเขาบอกว่า เอ่อไม่รู้ว่าใครพูดนะ อันนี้เราไม่รู้นะว่าใครพูดเขาบอกว่าจะมีการเลื่อน อ่ามีการเลื่อนในคดีนี้แหละ คดีหลักเนี่ย อ่าศาลไทฟงเขาบอกว่าจะเลื่อนแต่แอดก็ไม่รู้ว่าได้ ใครได้ข่าวมาก็เห็นว่า อ่า เจ้าแม่นะเขาออกมาพูดเขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อ เออเขาเพิ่งได้รับหมายไม่ไม่กี่วันมานี่เขาจะบอกเลื่อนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเขาไม่เชื่อ ว่าจะเลื่อน เออแต่แอดก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าถ้าจะเลื่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกก็ได้ถูกไหมแบบครั้งก่อน เอฟ ซี จำได้ไหมนะครับ เออ เอฟ ซี จำได้ไหมว่า อ่า ใครที่รู้ก่อน ผู้สืบข่าวนะครับนะอ่าคันไอ้ก็คือ ช่องหลักอ่ะ อ่าทีวีหลักอ่ะช่องหลักอ่ะเขาจะรู้ เรายังไม่รู้เลย ช่างใหญ่ก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้เลย แล้วแล้วก็ได้ข่าวนะครับ ว่าเลื่อนเขามาบอกเองนะครับ สื่อหลักเนี่ยมาบอกมาบอกแอดเองแอดนั่งอยู่หน้าร้านป้าซอเนี่ยเขามาบอกว่าเลื่อนพรุ่งนี้เลื่อนนะเขาบอกเอ้า เฮ้ยเลื่อนได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะแต่ว่าทางเราไม่รู้เรื่องไง ก็มีนะ เขาอาจจะยังไม่บอกแต่ว่า แต่รอให้ถึงไปนู่นเขาบอกที่นู่นเลยเขาบอกว่าเลื่อนเห็นไหมว่าตอนนั้นจำได้ไหมเลื่อน เออแต่แต่เขาก็ไม่ยังไม่บอกเขารอให้ไปนู่นก่อนแล้วก็เลื่อน แต่ทางนี้เขาก็บอกว่าถ้าเลื่อนก็ต้องมีเอกสารมาบอกสิอ้าวจะรู้ได้ยังไงว่าเออเขาเลื่อนอาจจะเลื่อนกระทันหันก็ได้แบบครั้งก่อนน่ะ เลื่อนเลยนะเรายังไม่รู้เรื่องเลย พูดง่ายๆว่าทางทางลุงเขาก็ไม่รู้ ว่าศาลท่านเลื่อนน่ะไม่รู้เลย แต่ถามว่าเขาต้องไปไหมไปครับต้องไปเหมือนเดิม แต่ว่าไปก็คือต้องไปขึ้นข้างบนแล้วเขาก็จะแจ้งให้ทราบว่าอาจจะเลื่อนแล้วนะ เออแล้วก็นัดนัดพร้อมกันว่าอ่าทางนี้พร้อมไหมทางนี้พร้อมไหมเขาก็นัดเจอกันนัดว่าเออวันนี้วันนี้นะอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าถ้าจะเลื่อนแต่เขาก็ไม่ได้บอกล่วงหน้านะ เออเขาก็คือเรารู้กันเหมือนกับรู้กันอะ แต่อันนี้เขาก็บอกว่าเจ้าแม่บอกว่าถ้าเขาจะเลื่อนเขาต้องบอกล่วงหน้าเป็นเดือน <laughs> มันใช่เหรอ เออแอดถามว่าใช่เหรอก็ครั้งก่อนไม่เห็นก็บอกเลยนะครับขนาดพรุ่งนี้สมมติว่าพรุ่งนี้จะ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 ไปกันอยู่แล้วล่ะจองกันไว้เรียบร้อยแล้วคิดดูสิเขาเลื่อนเฉยเลย เออเลื่อนเฉยถามว่าเสียหายไหมไม่ต้องถามเรื่องเสียหายโอ้เสียหายบานเลย เออเพราะว่า ทนายเนี่ยเขาต้องขึ้นเครื่องมาถูกไหมล่ะเขาขึ้นเครื่องมาน่ะต้องมาเลยล่ะเออมาพอมา อ้าวมันเปลี่ยนไฟไม่ได้แล้วมาโอ้โหกระทันหันเลยเลื่อนเลยเป็นไงอ่ะลงลงโรงแรมจองไว้หมดแล้วแล้วยังไงน่ะ <coughs> ก็เลื่อนไงเห็นไหมมันเลื่อนเป็นอย่างนั้นก็มีเขาไม่ได้แจ้งอะไรเลยอยู่ๆก็ด่วนๆมาเลยเลื่อนเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าได้ข่าวมาว่าจะเลื่อนแต่ก็ไม่แน่ใจนะ ก็เห็นเห็นว่าเจ้าแม่เขาบ่นอยู่เออเจ้าแม่เขาบ่นอยู่ว่า เลื่อนต้องแจ้งเขาสิเขาว่างั้นต้องแจ้งเขาเป็นเดือนล่วงหน้าเออเขาบอกว่าเอ้า เขาแค่ได้รับหมายมาแค่ แค่สองสามวันเองเขาว่างั้นแล้วจะมาเลื่อนได้ยังไงเขาว่า <laughs> มันก็ไม่แน่เออก็ไม่แน่ไง แต่ว่าอันนี้มันยังอีกนาน เออแต่ที่เขาเลื่อนตอนนั้นน่ะมันเลื่อนกระทันชิดเลยนะ เอาจริงเออก็คือ พรุ่งนี้อย่างสมมติพรุ่งนี้จะไปเนี่ยเออพรุ่งนี้นัดนัดแล้วพรุ่งนี้ไปใช่ไหมแต่ เขาก็มารู้ตอนเย็นเนี่ย เอฟ ซี รู้ตอนเย็นเลยนะโอ้คราวนี้โทรกันฝักเลยคราวนี้โทรกันหาโทรกันนู้นโทรคนนี้เลยโทรหากันฝักไปเลยขนาดช่างใหญ่เขายังไม่รู้เรื่องเลย เขาก็เลยให้ทนายเนี่ยโทรลองโทรดูซิว่ามันเลื่อนจริงไหมแต่ทำไมอ่าสื่อหลักทำไมเขาถึงรู้ก่อนเออเขาบอกสื่อหลักอ่ะแต่เขายังไม่บอก อ่าทางจำเลยทางโจทก์เขายังไม่บอกเลยแต่เขาบอกสื่อหลักมาว่าสื่อหลัก ให้รู้ก่อนว่าพรุ่งนี้เลื่อนนะ เห็นไหม เออเขาบอกล่วงหน้าเลยแล้วนัดเนี่ยนัดวันไหนวันไหนเนี่ยเขาก็จะบอกสื่อ เห็นไหมเขาก็จะบอกสื่อว่า ให้เข้าไปถ่ายทำได้นะข้างในอ่าในบริเวณอ่าศาลไต้ฟงเนี่ยให้เข้าไปทำได้นะให้เข้าไปทำข่าวได้ อ่าเห็นไหม แต่ถ้าใครจะทำ เขาก็จะมีรายชื่อนะครับมีรายชื่อจดเข้าไปว่าใครจะอยากเข้าไปบ้างแต่เราก็ไม่เอาอยู่แล้วเราไม่เข้าหรอก เอาจริง ไม่เข้าแล้วก็อยู่ข้างนอกนี่เนี่ยดีที่สุดแล้ว เออแล้วมันก็ อ่ามันมันดีนะครับข้างนอกนี่คนเยอะอยู่แล้วถูกไหมล่ะข้างในเนี่ยมันทำอะไรไม่ถนัด ถ้าไปทำอะไรผิดพลาดอะไรอยู่ข้างในเนี่ยจะโดนหลายดอกเอาจริงๆโดนหลายดอกแต่ขนาดข้างนอกนี่ยังโดนกันเลย <laughs> เออ ข้างนอกยังโดนกันเลยเอาพูดง่ายๆอ่ะเออนับภาษาอะไรข้างในโอ้ถ้าข้างในนี่โดนหลายดอกเลยบอกตรงอ่ะในสถานที่ราชการโอ้และในศาลด้วยนะ ถ้ามีการปะทะคารมกันมีปัญหากันเนี่ยจะโดนหนักเลย เออในสถานนั้นนะ ในสถานที่เขาเน่ะเออห้ามเลยเราก็เลย บอกว่าไม่เข้ามาไม่มีใครเข้าไปเลยมีแต่สื่อหลักสื่อหลักยังไม่เข้าเลย เออสื่อหลักก็ยังไม่เข้าเลย เห็นเขาออกันอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็เอาโต๊ะมาตั้งด้วย เอามาตั้ง เอ่อเอกสารมาตั้งให้อ่านเอกสารนู่นนี่นั่นอะไรกันอย่างนี้เห็นไหมเขาบริการดีแค่ไหนเพราะอย่างน้อยเนี่ย อ่าครั้งเนี้ยนะ ยังไงเขาก็บอกสื่อหลักแต่ยังไม่ถึงเวลา เออแต่ว่ามันมีไทม์ไลน์มาแล้วแต่ขอให้ใกล้วันก่อนนะ เอฟ ซี แอดว่าเนี่ยยังไงสื่อก็ต้องมา เอาจริงๆยังไงสื่อก็ต้องมาเขาจะทิ้งสื่อตรงนี้เขาจะทิ้งตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะยังไงว่าสื่ออยู่ในจังหวัดเนี้ยนะอยู่ที่จังหวัดเนี่ยเขามีทุก อาจจะทุกสื่อด้วยซ้ำไป มีแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด อ่าติดตามข่าวนู่นนี่นั่น อ่าแต่ว่าหลักๆเนี่ย มาแน่ๆแอดว่านะมาเพราะว่ามันเป็นคดีใหญ่อ่าเป็นคดีใหญ่คดีที่ อ่ามีความสนใจให้ความสนใจนู่นนี่นั่นนะเพราะแต่ละคนเนี่ย อ่าสื่อหลักแต่ละช่องเนี่ยเขามาเขาก็ได้วิวทั้งนั้นอ่าเพราะว่าเขายังเขายังสนใจและยิ่งเป็นอุทธรณ์เนี่ยโอ้โหแอดว่าเนี่ยยังไงก็ต้องมา เออมาแน่นอนแอดว่าแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้เพราะว่ามันมีอ่า มีข่าวอย่างอื่นเยอะไง เออข่าวอย่างอื่นแต่ว่าพอถึงช่วงนั้นแล้วไม่รู้ว่าจะมีข่าวอะไรที่มันฮอตกว่านี้อีกหรือเปล่า เออ เออเห็นเขาลงคลิปอยู่นี่นะครับเห็นเขาลงคลิปอยู่ เออเห็นวันนี้นะไม่รู้แต่เห็นเขาลงคลิปอยู่เนี่ยคลิปเพิ่งลงไปมั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้น คุณทอยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยเนาะ นี่แหละนะครับ เออแต่แอดกลัวนะว่ากลัวจะเหมือนปีนู้นนะครับปีแรกไอปีไอที่แล้วอ่ะ ที่ ที่มากันแล้วเกิดการป่วนกันขึ้นอ่ะ เออ เกิดการปะทะคารมกันเกิดขึ้นอะไรกันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ออกสื่อกันเต็มไปหมดเลยนะ เอฟ ซี นะโอ้โหเป็นไงอ่ะเออ สื่อนี่วิ่งกันกันให้ป่วนไปหมดเลยวิ่งกันวิ่งกันตรงนู้นเออแล้วไม่รู้ใครปล่อยข่าว เอฟ ซี โอ้ยกแล้วเขาว่างั้นยกแล้วโอ้โหดีวิ่งกันโอ้โหสื่อนี่วิ่งกัน ไม่รู้ว่าช่องไหนเป็นช่องไหน เอฟ ซี นะไม่รู้ใครไปพูดเออตะโกนมาอย่างดังเลย เอฟ ซี เนี่ย ยกแล้วเขาว่างั้นโอ้โหเป็นไง <laughs> สื่อวิ่งตามกันโอ้โห เอฟ ซี เออตกใจวิ่งตามกันอ่ะเออเราก็เอ้ยอะไรวะเออใครวะใครมาบอกเออรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยกองหรือเปล่าข่าวเนี่ยนะครับ เออ ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่าเออไม่แน่ใจแต่ไม่ก็ไม่มีใครเข้าไปนั่งเท่าไหร่นะถามว่ามีคนอื่นนั่งได้ไหมได้ ได้เพราะว่ามันอาจจะมีคดีอื่นร่วมอยู่ด้วยไง อาจจะไม่ได้มีคดีนี้โดยตรงนะ เออเพราะว่าที่แล้วแล้วมามันก็มีคดีอื่นด้วยนะ คดีมันปะปนกันอยู่ไง เออเขาก็อ่านอ่านก็ไม่ได้ใช้เวลาไม่นานมาก เอ่ออาจสักครึ่งชั่วโมงนะหรือชั่วโมงอาจจะไม่เกินนี้ใช้เวลาแล้วยิ่ง อ่าแล้วยิ่งอุทธรณ์เนี่ยน่าจะน้อยลงอ่ะเออแล้วก็จะมีคดีอื่นที่มันปะปนอยู่ในรวมกันในนั้นแต่ไม่รู้ว่ามันจะมี อ่าคดีอื่นเนี่ยก็จะมีคนไปนั่งอยู่ก็ได้ฟังกันแต่มันมันบรรจุคนไม่เยอะอ่ะ ห้องไม่ใช่ห้องใหญ่ห้องเล็กๆเออ ห้องเล็กๆไม่ใหญ่หรอกเป็นบัลลังก์บัลลังก์หนึ่งก็นั่งได้ประมาณแอดว่าน่าจะสิบกว่าคนนะ เออประมาณนะสิบกว่าคน สิบกว่าคน น่าสิบกว่าคนนะไม่เกินเยอะกว่านี้หรอกสิบกว่าคนถือว่าเยอะแล้วนะ ในนั้นมันก็จะเป็นม้ายาวๆนั่งอยู่ม้ายาวๆม้าไอไอเป็น เป็นโต๊ะอะโต๊ะยาวๆที่เรียงเรียงยาวๆอ่ะเออเป็นโต๊ะไม้ยาวอ่ะ สองสองแถว สองแถวสามแถวเนี่ยข้างๆก็มีข้างนึงนะครับ เออก็มีแค่นั้นแหละไม่เยอะ แล้วก็จะมีไอ ไอ้ที่นั่งอยู่ตรงกลาง ยืนอยู่ตรงกลางสำหรับให้ ให้โจทย์ให้จำเลยขึ้นไปยืนอ่ะ หรือว่าอ่าประจักษ์พยานขึ้นไปให้การอะไรต่างๆก็จะเป็นตรงนั้นอันนึงแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นศาลแล้วข้างล่างข้างล่างของของศาลก็จะเป็นไอ เป็นเสมียนศาลเอ่อคอยพิมพ์อ่าพิมพ์การให้การการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพิมพ์ เอาเขาพิมพ์เร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวเลยพูดไปนี่เขาพิมพ์ตามเลย เอ่อพิมพ์ดีดตามเลยปั๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเองนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่เยอะหรอกนะไม่ไม่ได้เยอะมากแอดเห็นนะ แต่ละที่นะไม่ได้ใหญ่มาก มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนอย่างศาลรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นใหญ่ เออห้องนั้นใหญ่มากก็คือ ศาลท่านออกมาเนี่ยก็น่าจะเป็นแปดเก้าคน เออ แต่อันเนี้ย อย่างดีก็คนสองคน ไม่เยอะนะ เอออย่างศาลท่านก็ออกมาแค่คนเดียว อย่างเงี้ย ออกมาอ่าน ก็แค่คนเดียว ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ข้างล่างก็จะมีเสมียนนะครับ แล้วก็มีตำรวจศาลอะไรเนี่ย คอยยืนดูดูแลความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอยู่ ก็แค่นั้นเองไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ เออ ก็ตามนั้น